สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับ วันนี้เรามา ชมลูกไก่ โรสแดงอเมริกานะครับ แล้วก็ ไก่ไข่ไทยบานะครับ เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ รุ่นนี้อายุประมาณ 1 เดือนนะครับ เราเปิดแบ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทัก มาได้เลยนะครับ หรือว่า ทักมาเฟซบุ๊กยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับ อัตราการไข่ของ ไก่ไข่รสแดงนะครับ อยู่ที่ 260 ฟองถึง 280 ฟองต่อปีเลยนะครับ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์เองได้นะครับ ไทยบาร์ก็จะเป็นตัวสีขาวลายนะครับ ตัวสีเทาจะเป็น ชัดเช็คครับลาเวนเดอร์ สีลาเวนเดอร์ครับ แต่ว่าเราเปิดแบ่งอยู่2สายพันธุ์นะครับ เปิดแบ่งอยู่สายพันธุ์รสแดงอเมริกากับไทยบาร์นะครับ รุ่นนี้ประมาณ 1 เดือนครับ แล้วก็ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ประมาณเดือนกว่าครับ ชุดนี้ประมาณเดือนกว่านะครับ ชุดนี้น่าจะแยกเพศได้นะครับ แยกเพศได้บางตัวนะครับ ชุดนี้ครับ ลูกไก่ออกมาจะเหมือนพ่อแม่พันธุ์นะครับ เพราะว่าเป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ อัตราการไข่ของลูกไก่จะไม่ลดลงนะครับ เท่าเดิมกับ อัตราการไข่ของแม่พันธุ์นะครับ เราเปิดแบ่งนะครับ เรา2ชุดเราเปิดแบ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ หรือว่าโทรมา 0987619127 นะครับ โทรมาได้นะครับ เบาๆนะครับ ราคาเบาๆครับ กินอาหารเก่งครับ ตัวสีดำจะเป็นออตลอกครับ ไก่บ้านก็มีนะครับเราจะเอาไว้รวมกันนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ เราให้วัคซีนเรียบร้อยนะครับ วัคซีน นิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบนะครับ เราให้2ครั้งแล้วนะครับ นะครับ เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้ต่างประเทศนะครับ เลี้ยงไว้กินไข่นะครับ แล้วก็เลี้ยงไว้ขายไข่เชียร์ก็ได้นะครับ แล้วก็มีอีกชุดนะครับ ตอนนี้จะเป็น2 สัปดาห์ครับ แต่ตัวเล็กนะครับ2 สัปดาห์ครับ ถ้าใครสนใจก็ โทรมาสอบถามนะครับ 0987619127 นะครับ เรามีอยู่หลายรุ่นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ ช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์ม ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ